ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันในเว็บไซต์ PG Wallet นะครับซึ่งส่วนของคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาแจ้งในส่วนของกิจกรรมแจกเครดิตฟรีของทางเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ PG Wallet นะครับก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีให้กับสมาชิกใหม่ทุกคนคนละ 100 นะครับสามารถถอนได้สูงสุดคนละ 300 นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากรับเครดิตฟรีนะครับก็สามารถฟังรายละเอียดในส่วนของ เครดิตฟรีคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับในส่วนของใครที่สนใจนะครับอยากรับเครดิตฟรี 100 ถอนได้ 300 นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปรับนะครับ1นะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์2กดติดตาม 3 กดคอมเมนต์และ 4 แคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับทุกคนจะได้รับเครดิตฟรีคนละ 100 แบบไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ที่สำคัญนะครับอย่าลืมแคปในส่วนของหน้าจอส่งให้แอดมินนะครับในส่วนของเว็บไซต์ PG Wallet นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่ไม่ต้องฝากถอนผ่านเอเจนต์นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่เป็นเว็บตรงนะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่ปลอดภัยและมั่นคงนะครับมีผู้เล่นมากกว่า 1 ล้านคนในปัจจุบันนะครับใครที่มองหาในส่วนของเว็บเกมดีๆนะครับต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในส่วนของเว็บไซต์ PG Wallet นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่มีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet นะครับใครที่ไม่มีในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับเว็บตัวนี้ก็มีให้เลือกเล่นครบจบทุกเกมนะครับใครที่มองหาเว็บเกมดีๆต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับเว็บไซต์ PG Wallet นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่แตกดีนะครับปลอดภัยมั่นคง 100% นะครับในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับใครที่จะรับในส่วนของเครดิตฟรีนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4แคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับนี่ครับแตกดีมากนะครับอย่าบอกเลยว่าแตกดีมากเป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่แตกโคตรดีเลยนะครับดอกเดียว 60,000 นะครับก็สำหรับใครที่อยากรับเครดิตฟรีนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4แคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้ทุกคนจะได้รับเครดิตฟรี คนละ 100 แบบไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์รับทันทีคนละ 100 นะครับเว็บตัวนี้มีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงและเครดิตฟรีสามารถรับได้ทุกวันนะครับ1วันต่อ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับไปรับที่แอดมินได้เลยเดี๋ยวเอียทำการแปะในส่วนของลิงก์ไว้ให้นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับเอียด้วยนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เอียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ